ว่าเป็นคนหนึ่งค่ะที่เวลาเป็นประจำเดือนเราจะรู้สึกปวดไมเกรนปวดท้องนะคะ แล้วก็รู้สึกหน้าตาผิวคล้ำแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานหวานทานชากาแฟนะคะ ตื่นขึ้นมารู้สึกไม่สดชื่น พอได้มาฟังคลิปพี่หมอซีค่ะ เรื่องต่อมไตล้าก็คงต้องหยุดแล้วล่ะค่ะมาฟังกันเลย
สามอาการที่บอกว่าเรามีภาวะต่อมหมวกไตล้า แล้วจะแก้ยังไงให้เราดูสดชื่นตลอดทั้งปี ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ ภาวะต่อมหมวกไตล้าหรือ Adrenal Fatigue เป็นภาวะโรคแฝงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าเป็นนะครับ มีงานวิจัยที่พบว่าคนอเมริกาสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะนี้ทำให้ร่างกายเกิดความเครียด กระตุ้นต่อมหมวกไตนะครับ เป็นต่อมเล็กๆ บนไตทั้งสองข้าง ให้หลั่งฮอร์โมนความเครียด หรือฮอร์โมนคอร์ติซอล จนทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับ มีอาการอะไรบ้างที่เราจะสังเกตตัวเองได้ว่าเรามีภาวะต่อมหมวกไตล้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือตอนเช้าเนี่ยจะตื่นยากมากนะครับ แต่ตรงกันข้ามเลยพอตกดึกๆเนี่ยจะรู้สึกนอนไม่หลับนะ รู้สึกตื่นในช่วงตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่หลับยาก อันที่สองนะครับ คือระหว่างวันจะรู้สึกง่วง อ่อนเพลียไม่สดชื่น จะติดชากาแฟนะครับ รู้สึกอยากกินของหวานๆนะครับ แล้วเวลากินจะรู้สึกสดชื่น จะรู้สึกฟิน แล้วก็ทำให้เราอยากกินอีก อย่างที่สามนะครับ คือจะป่วยง่าย แพ้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ฮอร์โมนเพศไม่สมดุลนะครับ ในผู้หญิงเราอาจจะพบว่ามีอาการเรื่องของปวดประจำเดือนนะครับ มีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง ส่วนในผู้ชายก็จะรู้สึกได้เรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่ลดลง ถ้าใครมีอาการสามข้อที่ว่านะครับ แล้วก็สงสัยนะครับ มีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง ส่วนในผู้ชายก็จะรู้สึกได้เรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่ลดลง ถ้าใครมีอาการสามข้อที่ว่านะครับ แล้วก็สงสัยว่าตัวเองมีภาวะต่อมหมวกไตล้านะครับ วันนี้จะมาแชร์เรื่องของวิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนอกจากการใช้ยาอย่างเดียว อันที่หนึ่งนะครับ คือการแก้ปัญหาด้วยการลดความเครียดนะครับ ไม่ใช่แค่ความล้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอยากเติมพลังงานระหว่างวันนะครับ ควรที่จะเลือกเติมพลังงานด้วยวิตามิน หรือว่ากรดอะมิโนนะครับ ในรูปแบบของผง หรือเป็นรูปแบบของเพียวๆนะครับ ที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วน
หลังจากที่ได้ดูคลิปพี่หมอซีเรื่องต่อมหมวกไตล้านะคะปอก็หันมาทานวิตามินในรูปแบบซองตัวนี้นะคะ ก็คือ อี ดับเบิลยู ค่ะ ซึ่งช่วยทำให้อาการที่ปวดไมเกรน ปวดประจำเดือนอาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยผิวรู้สึกสดใสขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าใครๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ